ที่เห็นอยู่ตอนนี้ดูเหมือนภาพวาดในงานศิลปะนี่คือพรมนะครับ ซึ่งวันนี้กล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงาน เราขอพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาดูอีกหนึ่งงานฝีมือ ใช้ความสามารถสูงในการทำงานแบบนี้นะครับ นี่คือพรมทอมือเป็นพรมที่ใช้ฝีมือของคนในการทอเพื่อให้เกิดเป็นผืน พร้อมกับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ พรมชนิดนี้ใช้เวลาในการทอนาน แล้วแต่ขนาดและลวดลาย บางลายใช้เวลาไม่กี่วัน แต่บางลายใช้เวลากันเป็นเดือนๆหรือเป็นปีก็มีนะครับ พรมทอมือถึงแม้จะใช้เวลาในการผลิต กว่าจะได้แต่ละคืบทั้งยากและลำบาก แต่ก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เนื่องจากลวดลายที่ประณีตสวยงาม เป็นงานทำมือที่อาจเรียกได้ว่ามีเพียงชิ้นเดียวในโลก เพราะต่อให้ทำใหม่อีกกี่รอบก็ไม่เหมือนเดิม เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาคำตอบกันครับ บริษัทอุตสาหกรรมพรมสยามจำกัด บริษัทผลิตพรมที่ปีนี้เข้าสู่ปีที่ สี่สิบ แล้วนะครับ ที่นี่มีพรมหลากหลายแบบหลากหลายชนิดให้ลูกค้าเลือก และวันนี้อนุญาตให้เราเข้ามาเกาะติดแบบใกล้ชิดครับ
ตอนนี้นะครับบอกได้เลยครับเสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงของการทอพรมของเหล่าคนที่บอกว่าเป็นมือฉมังเนี่ยนะครับเป็นงานที่ใช้ความอดทนความละเอียดสูงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หลาย ๆ คนบอกว่าคิดว่าการมาผลิตพรมเนี่ยมันต้องมีลายของโรงงานอยู่แล้วแต่จริง
เออ อืม
ๆ แล้วเราผลิตได้ทุกลายเลย
แปลว่าอยากได้ลายการ์ตูนอยากได้ลายรูปตัวเองครอบครัวได้หมดเลย
ได้หมด ได้หมดค่ะ ก็แค่เอารูป reference ที่อยากได้ส่งมาให้ทางโรงงาน
ครับ
เราก็จะมีทีมช่างคอยแกะลายให้
ครับ อืม
สามารถเอารูปของตัวเองมาทำก็ได้นะคะเป็นรูปถ่ายหรือรูปน้องหมาน้องแมว
ได้หมดเลย อืม
หรือว่าแม้กระทั่งรูปที่เราไปดูใน
ครับ
Pinterest แล้วเราชอบอยากได้
ครับ
inspiration แบบนี้ หรือเราไปท่องเที่ยวก็ได้
โอ้โฮ
ไปต่างประเทศเจอรูปสวยๆ หรือวิวสวยๆใช
อยากเก็บเอาไว้เป็นพรมเอาไว้ที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย
่ ก็ถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งมาให้เรา
การผลิตพรมแต่ละผืนแต่ละชิ้นจะเริ่มต้นจากการออกแบบตามความต้องการของลูกค้าก่อนเป็นอันดับแรก เลือกแบบเลือกสีที่ต้องการได้แล้ว ก็จะมาต่อที่แผนกขยายลาย ยิ่งอยากได้ผืนใหญ่มากเท่าไหร่ การทำลายเพื่อนำไปทอก็จะยากขึ้นเท่านั้น เพราะข้อจำกัดของกระดาษลอกลายที่ใช้มีขนาดเดียว งานตรงนี้ก็ไม่ต่างกับการต่อจิ๊กซอว์เลยนะครับ ในขณะที่อีกด้านก็จะผสมสี ทดสอบสีให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ และเมื่อผสมเสร็จแล้วก็จะนำไปย้อมจัดเตรียมให้พร้อมสำหรับการนำไปทอ ซึ่งเฉดสีที่ลูกค้าอยากได้ ว่ากันว่ามีเป็นร้อยร้อยพันพันๆสีเลยนะครับ เมื่อแบบพร้อมได้พร้อม จากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทอพรมต่อนะครับ บททดสอบของการทำงานสำหรับผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เพราะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทอ ถ้าไม่ชำนาญพอจะไปจบที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้หลังจากที่เดินดูหลายจุดแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงจุดที่ต้องขออาสาสมัครแล้วกันนะครับ เป็นพนักงานฝึกหัดของที่นี่ตัวบอกเลยครับ คนที่จะทำการแบบทอตำแหน่งทอได้ บอกว่าฝึกนานมาก
ค่ะ
เป็นเดือนๆเหรอครับ
เป็นเดือนค่ะ บางคนก็สองเดือนก็มี
โอ้บางคนสองเดือน
แล้วแต่ skill ความสามารถของแต่ละคน
แล้วแต่ความชำนาญเลย วันนี้ขออนุญาตนะครับ พี่อ้อยนะพี่ สวัสดีครับพี่ แต่ว่าที่เราต้องระวังก็คือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทอขออนุญาตนะครับ ยกมาต้องยกอย่างนี้เลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยฮะมันเป็นเหมือนกรรไกรเลยอยู่ตรงส่วนปลาย
ค่ะ ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยนะครับแต่ว่า
ไม่ได้เลย
step แรกหรือว่าขั้นตอนแรกเนี่ยตอนนี้ขอฝึกใช้ปืนทอคือยังไม่ต้องใส่ไหม
ใส่ไหมค่ะ
โอเคครับผมต้องระวังนะฮะ อ๋อต้องไปทางนี้ดีเนาะ
ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ระวังห้ามให้อุปกรณ์ชิ้นนี้ทิ่มหรือตำไปที่มือเด็ดขาด พรุ่งนี้มาลุ้นและให้กำลังใจผมต่อ การฝึกหัดทำงานนี้จะสำเร็จหรือไม่ พร้อมกับงานใหญ่ที่เราขอไปดูการทำงานจริง ห้ามพลาดนะครับ